สวัสดีค่ะตัวเล็กลูกพะเหลิมครูผู้ช่วยโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทิพย์หนองคายค่ะ
สวัสดีค่ะ เล็กทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ติ๊กนครพนมค่ะ
มื้อนี้เฮามาเฮ็ดกับข้าวตอนเช้ากันนะคะมาเบิ่งกันเลยค่ะว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังแหน่เฮ็ดหยังกินกันแหน่เนาะค่ะ
ดาวไข่ดาว ไข่ดาวค่ะ
มีไข่ดาวแล้วอีกผู้หนึงเฮ็ดหยังเนาะค่ะคือซอกระทะพุ่นเนาะ
ขี้โตก็กินได้เด้อค่ะเฮาเฮ็ดกินกันเองค่ะ ไก่ต้มกับเกลือกับน้ำตาลอีลิกเด้อค่ะเฮ็ดได้หลายอย่างค่ะมาหม่องนี้แม่นเฮาสิกินขี้โตกินเจกินหยังเฮาก็เฮ็ดของเฮาเองได้ค่ะ
มาเรียนแล้วเป็นจังไดแน่เนาะค่ะ หลังจากมาเรียนแล้ว
ค่ะ
มาเรียนแล้วมีความสุขค่ะ ได้ความรู้คุณครูใจดีค่ะ คุณครูผู้ช่วยก็สอนดีสอนเข้าใจที่สุดเลยค่ะ
แน่ใจ <laughs> อ่ะเบิ่งวิธีเฮ็ดกับข้าว มื้อเช้าฉีดยาฆ่าเชื้อยังลูก
ที่แล้วค่ะ
อยู่โรงเรียนเราจะมีหยังมีการเฮ็ดหยังตอนเช้า
อยู่โรงเรียนของเราตอนเช้าก็สิมีการ ฉีดยาฆ่าเชื้อก่อนนะคะ เพราะว่าเราสิป้องกันโควิด เพราะว่าเรามาอยู่นี่เราสิมีการตรวจวัดอุณหภูมิกันก่อน วัดความดันกันก่อนเนาะค่ะ ถ้าสมมติว่าผู้ใดมีอุณหภูมิเกินหรือ
มันสุกอยู่บ่ข้างในนะบ่บ่พาบ่หา
ความดันผิดปกติเราก็สิแนะนำให้ไปตรวจร่างกายกับคุณหมอก่อนเนาะค่ะ
อย่างไกลบ่
อยู่นำกันอยู่นี่จะบ่มีรับรองว่าปลอดเชื้อโรคแน่นอนค่ะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ อยู่ร่วมกันเท่าสิอยู่กันแบบพี่น้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกสาวของพี่ทิพย์นะคะ <laughs> อยู่ร่วมกันเท่าสามารถแบบอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้บ่มีบาดหมางกันเนาะค่ะ ค่าเรียนเท่าใดเนาะค่ะมาเรียนร่วมกันนี่
สี่พันห้าค่ะ
สี่พันห้า
ในกินที่มาอยู่นี่ก็มาจากผู้นั้นผู้นี้ถือมาจากบ้านแน่เนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นเขาวกับเขาวหรือว่าเป็นไข่เป็นอิหยังสิก็สิมีทางโรงเรียนเตรียมไว้ให้แน่แล้วก็สิมี พี่พี่ๆเพิ่นเอามาจากบ้านนำเนาะค่ะ สี่พันหานี่เราบ่ได้เสียอิหยังเพิ่มเนาะค่ะเฮ็ดกินอยู่นี่ก็ เอามากันแน่หรือว่าโรงเรียนเตรียมไว้ให้แน่ก็บ่ได้เสียอิหยังเพิ่มนะคะ บ่ว่าจะเป็นพวกเครื่องปรุงพวก หน่อไม้ส้มนี่สินะคะหรือหน่อไม้ทุงนะคะ ก็สิมีปลาร้าจังซี่นะคะก็
พี่ที่เอาบ่นี่ใคร
ต่างคนต่างเอามาแล้วก็โรงเรียนเตรียมไว้ให้นำนะคะ
เอาหรือไม่เอา
สี่พันหาเฮาอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ สำหรับมื้อนี้ผู้ใดสนใจเรียนโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง หนึ่ง สาม แปด แปด สี่ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด หก สาม สอง หก สาม แปด เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พร้อมกด Subscribe ให้โรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีนำด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้หนึ่ง สอง สาม เอาซ่อนเจ้าของเด้ขอ้บคุณค่ะ
อ่อนซ้อนเจ้าของเด
อ่าสวัสดี